ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ คลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้ลงชุดหลัก10หลักหน่วย แล้วก็แต้มที่เข้าในงวดที่แล้วที่ผ่านมากัน เพื่อนๆสมาชิกบางคนก็ คงจะได้จับชุดตัวเลข แล้วก็ไปตัดด้วยแต้มของเราไป เป็นบางส่วนแล้วนะครับเพื่อนๆส่วนคลิปนี้เราจะมาจับเป็นคู่ชุด2ตัวล่างกัน พร้อมกับเลขเด่นของเราที่ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับสำหรับเด่นล่างของเรานั้น มาดูกันว่าเราจะให้เด่นชุดไหนนั้น แล้วก็ประกบเป็นคู่ชุด เราจะประกบเป็นชุดแบบไหน ก่อนที่จะไปดูแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าทุกๆแนวทางเป็นแค่การคำนวณสถิติย้อนหลังความน่าที่จะเป็นเท่านั้น เราเองก็ไม่แน่ใจ และก็ไม่มั่นใจนะครับว่าตัวเลขต้องออกในชุดแนวทางที่เราคำนวณหรือเปล่า ดังนั้นเพื่อนๆก็ ใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังให้ดีๆนะครับ มาดูชุดประกบคู่ชุดล่างของเรากัน ว่าเราจะประกบเป็นคู่ชุดแบบไหน แล้วก็จะมาตัดด้วยแต้มของเรา ว่าจะเป็นชุดไหนนั้น ก็จะมีอยู่ตามนี้นะเพื่อนๆ ก็คือ จุด 2ตัวล่าง ชุด2ตัวล่างของเราจะให้เด่นไปที่5 6 7 ก็แล้วกัน 5 6 7 ก็คือชุดนี้ งวดที่แล้วเราก็ให้เด่นไปที่ 5 6 7 หรือเปล่า ก็เข้าอยู่ที่เลข 5 อยู่นะเพื่อนๆทีนี้เราจะมาจับกัน ว่าจะได้ชุดไหนนั้น เดี๋ยวเลขดับผมว่าผมจะลงเลขดับให้นะเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวผมจะวางเลขดับไปให้เลย ผมวางแค่ตัวเดียวก็พอนะ เพราะว่าผมไม่อยากตัดเยอะ ก็ถ้าเกิดว่าดับเอาอยู่นะ ก็ให้ดับไปที่ ดับที่ เลข8นะงวดนี้ เลข8ของเรา ดังนั้นแล้วชุดเลข8เราก็ตัดทิ้งไปได้ มันก็จะได้ เหลือน้อยลง กว่าเดิมนะเพื่อนๆสำหรับงวดนี้ มาที่ว่าเด่น5 6 7 นั้น ผมจะเอาชุดที่ว่าติด5เนี่ย5หรือ6นี้มาจับกับชุดหลักหน่วยของเราก็จะได้อยู่ตามนี้นะก็คือ 5 7 59 50 51 52แล้วก็53เนาะ53ต่อไปเลข6ของเรา ก็คือ6 7 6 9 6 0 6 1 6 2 6 3มาดูแต้มเรามาดูตัดแต้มของเรากันตัวไหนที่เข้าแต้ม ไอ้แต้มของเราก็ชุดนี้นะเพื่อนๆ5 6 7 8 9 0เนี่ย อันนี้ แต้ม2ไม่มี แต้ม4ก็ไม่มีอันนี้เข้าแต้ม5อยู่นั่นเพื่อน อันนี้เข้าแต้ม5แต้ม6แต้ม7แต้ม8ชุดที่ติด5ก็ เข้ามา4คู่ชุด ตัวนี้ก็ เป็นตัวรองไปก็แล้วกัน มาดูชุดที่ติดเลข6อันนี้แต้ม3ไม่มีแต้ม4แต้ม3แต้ม4แต้ม5แต้ม5โอ้ยมีเว้ย อันนี้แต้ม5นะเพื่อนๆแต้ม5แต้ม6แต้ม7แต้ม8โอ้ติดแทบทุกตัวเพื่อนๆ ติดเยอะเลยชุดนี้ ส่วนที่เราจะให้ เน้นๆหน่อยนะเพื่อนงวดนี้ ผมจะให้มันติด5 6ตัวที่ติด7นะเพื่อนๆผมจะวงกลมไว้ให้เลยอ่ะ ที่ผมชอบนะเพื่อนก็คือเนี่ยเดี๋ยว เราทาแต้มสีมาให้เลย ก็คือเลข7เลข7นั้นเขาดันมาอยู่ที่ตำแหน่งของหลักหน่วยนะเพื่อน ถ้าเกิดว่า เขามาอยู่ที่ตำแหน่งของหลักหน่วยสำหรับชุดเลข7ของเรานั้นเราก็จะ7ไว้อยู่ที่หลักหน่วยตำแหน่งนี้ก็ถือว่าถูกไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเราจะมาจับด้วยชุด แต้มของเราเลยนะเพื่อนถ้าเกิดว่าจะมาจับชุดแต้มของเรา มันก็จะได้อยู่ ที่1 2 3 4 5 6คู่ชุดนะเพื่อนๆก็คือ7อะไรได้5ก็8 7นั่นเพื่อน ก็คือ8 7ได้6ก็คือ9 7 0 7 1 7 2 7แต้ม9 3 7ก็คือแต้ม0ชุดที่เราจะตัดอีกชุดหนึ่งก็คือชุดนี้ เพราะว่าเราไปดับอยู่ที่เลข8นะเพื่อน ก็คือตัดทิ้ง ดังนั้นแล้วชุดที่ว่าผมเน้น แต่ชุดนี้เขาออกไปแล้วนั่นเพื่อนเขาออกไปแล้ว ก็คือชุดนี้เขาออกไป ดังนั้นแล้วที่ผมเน้นๆอยู่ก็จะอยู่ที่ติด7สังเกตดูนะเพื่อนก็คือไอ้ <coughs> 8 7 9 7 0 7 1 7 2 7 3 7หลักหน่วยทั้งนั้นเลยเห็นไหมถ้าเกิดว่าจะมาติดอยู่ก็จะมีอยู่ที่ ไอ้27แล้วก็37ถ้าเกิดว่าตรงๆหลักนะเพื่อนก็คือ27 37ดังนั้นแล้วก็ไม่น่าจะเกินชุดนี้นะเพื่อนๆ27มันเป็นแต้ม9แต่ว่ามันออกบนมาแล้วนะแต่ก็อย่าประมาทนะเพื่อน ไม่งั้นก็37เอาที่เน้นๆไปก็คือชุดนี้แหละ ก่อน หวยมันออกวันที่2หรือเปล่าเพื่อน สงสัยหวยมันออกวันที่2นะเพราะว่าวันที่1เป็นวันแรงงานหรือเปล่าเพื่อน เอางี้ดีกว่าเอาชุด เน้นของเราไปก็คือ ชุดที่ว่าติด7เด่น7ที่เน้นเป็นพิเศษหน่อยก็คือ เอาเป็น27แล้วก็37ไปก่อนนั่นเพื่อนเดี๋ยวเราค่อยมาอันนี้เราก็ยังไม่ได้สรุปเป็นที่แน่ชัดนะอาจจะไปดูสูตรต่างๆแล้วก็มา อันนี้มาตัดอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าเอาชุดที่ว่าเราไปดูชุดแรกไอ้ที่เราจับชุดแรกนี่แหละเอามาเน้นให้กับเพื่อนๆเอาไว้พิจารณาดูก่อนก็คือ ชุดนี้เราจะเน้นไปอยู่ที่ เลข7ก็ติด7ก็จะเป็นชุดเนี้ยที่ติด7อันนี้ก็ใช่นั่นเพื่อนแต่มันไม่เข้าแต้มนะชุดเนี้ย57กับ67เนี่ย เอาที่ว่าติด7ไปก็จะมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 7คู่ชุด ที่เหลือก็เอาเป็นรองก็แล้วกันถ้าเกิดเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆไม่ชอบชุดที่ว่าติด7ชุดนี้ ชุดพวกเนี้ยชุดที่ติด5แล้วก็ติด6ที่เข้าแต้มก็มี อยู่ตามนี้นะเพื่อนที่ผมขีดเส้นไว้เอายังไงเพื่อนก็พิจารณาดูก็แล้วกัน ว่าชอบตัวไหนเดี๋ยวเราจะมาเอาสูตรตัวเด่นตัวอะไร มาตัดมาคัดให้กับเพื่อนๆอีกทีนึงก็แล้วกัน ส่วนคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูเลขบนกันนะทีนี้เพราะว่าเลขบนเรายังไม่ได้ลงเลยชุดล่างเราก็พอจะได้ตัวแล้วแหละเดี๋ยวเราค่อยเอาตัว ไอตัวเด่นตัวอะไรมาตัดมาคัดอีกทีหนึ่งตัวเลขก็จะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆจะไม่เกินนี้หรอกถ้าเกิดเราจะไปจับชุดเต็มเลยมันเยอะ ผมก็เลยเอาจัดเป็นเฉพาะตัวเด่นมาเอามาจัดขนาดนี้เอาเฉพาะตัวเด่นมาจับมันก็ยังเยอะขนาดนี้ถ้าเกิดเราไปจับหมดทุกตัวนี่โอ้โหไม่ต้องพูดเลยเพื่อนๆยังไงมันก็ต้องถูกแหละเพราะว่ามันเยอะเอายังไงก็เดี๋ยวเราจะมาตัดให้มาคัดให้อีกทีนึงก็แล้วกันเราจะทำให้ดีที่สุดงวดนี้เพราะว่าล่างงวดที่แล้วเราก็จับพลาดไปพลาดเพราะคู่ขี้นี่แหละ งวดนี้เราไม่ต้องเอาคู่ขี้หรอกเราเอามาจับเอาตัวเด่นจับตัดมาคัดอีกทีนึงเลยเพราะว่าเราก็พลาดโอกาสไปหลายทีแล้วนะสำหรับคู่ขี้ของเราเพราะว่าชุดปักหลักของเรามันก็เดินของเขาดีอยู่แล้วไปเสียตรงที่คู่ขี้ของเราเพราะว่ามันก็ ตัดไปตั้งครึ่งหนึ่งเลยนะเพื่อนๆคู่ขี้เราเนี่ยถ้าว่าเป็นเลขคู่มันก็มี1 2 3เลขคี่ก็2ตัวเหมือนงวดที่แล้วเราไปได้เลขคี่มันดันมาเลขคู่เห็นไหมเอ้ายังไงชุด ไอ้2ตัวบนเดี๋ยวผมจะลงให้ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ